สวัสดีครับเฝ้าไร่พระเครื่องนะครับ วันนี้ เสนอหลวงพ่อทวด วัด ห้วยมงคลนะครับ รุ่นพระของขวัญนะครับ อันนี้เป็นรูป เตารีดนะครับหลวงพ่อทวดนะครับ นั่งเต็มองค์นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ แล้วก็ปี35นะครับ อย่างลึกๆเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับรูปหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ พร้อมกล่องนะครับแผงที่300 บาท ชอบปิดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ